สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมาก แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลย นั่นก็คือเรื่องการโกงเลือกตั้งครับ
ค่ะ
คือเรามีข้อมูลหลักมาจากบทความชื่อ มุมมองทั่วโลกต่อการทุจริตเลือกตั้ง และความน่าเชื่อถือของสถาบัน พอได้อ่านแล้วเนี่ยเอ่อมันเปิดมุมมองใหม่ๆ เยอะมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้กันเนี่ย เรามักจะไปโฟกัสว่าใครโกง
ใช่ใช่หรือว่าโกงยังไง
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลชุดนี้ชวนให้เรามองไปอีก step หนึ่งเลย ซึ่งคือมันสำคัญกว่ามากนั่นก็คือเมื่อเกิดข้อกังขาขึ้นแล้ว
ครับ
ระบบที่มารองรับมันทำงานได้จริงแค่ไหน
อ๋อ
จุดนี้แหละค่ะที่เป็นตัวตัดสินเลยว่าประชาธิปไตยของประเทศนั้นๆเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่า
ประเด็นเรื่องระบบที่มารองรับนี่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเอาจริง ๆ ในบ้านเราเวลาพูดถึงโกงเลือกตั้ง ภาพในหัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง
ซื้อเสียง
ซื้อเสียง นับคะแนนผิด บัตรผีอะไรทำนองนั้นแต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย
ค่ะ
มันบอกชัดเลยว่าในระดับโลก เกมนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไปไกลมาก
ใช่ค่ะ แยบยลกว่าเยอะ
อย่างเรื่องแรกที่ผมอ่านแล้วทึ่งเลยก็คือ สิ่งที่เรียกว่า Gerrymandering
หรือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการแบ่งเขตเลือกตั้งอย่างมีเลสไนนั่นเองค่ะ
ใช่เลยครับ มันคือการที่พรรคการเมืองที่กลุ่มอำนาจอยู่เนี่ย ใช้จังหวะที่ต้องมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่
อืม
ทำการลากเส้นแบ่งเขต ตามใจตัวเองเลย
คือไม่ได้แบ่งตามหลักภูมิศาสตร์อยู่ประชากรปกติ
ไม่เลยครับ ไม่ได้ตรงไปตรงมาแบบนั้น แต่เป็นการลากเส้นแบบโอ้โหพิสดารมาก บางเขตในสหรัฐเนี่ยรูปร่างเหมือนปูเหมือนกุ้งเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
วกไปวนมาซิกแซกแบบไม่มีเหตุผลเลย เพื่อเป้าหมายเดียว
คือ
กวาดเอาฐานเสียงของตัวเองมาอยู่ในเขตที่ชนะได้ง่าย ๆ แล้วก็เอาฐานเสียงของคู่แข่งไปอัดรวมกันไว้ในเขตอื่นให้น้อยที่สุด
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Gerrymandering ก็คือ มันทำให้นักการเมืองเป็นคนเลือกผู้ลงคะแนน
อ๋อไม่ใช่ผู้ลงคะแนนเรื่องนักการเมือง
ใช่ค่ะ มันคือการพลิกหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยกลับหัวเลย
อืม
คือแทนที่จะแข่งกันด้วยนโยบายเพื่อเอาชนะใจคน ก็เปลี่ยนเป็นการออกแบบพื้นที่ให้ตัวเองชนะตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่ง
มันเหมือนกับการโกงที่ถูกกฎหมายอย่างนั้นเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ในทางเทคนิคแล้วมันถูกกฎหมายในหลายที่ แต่มันทำลายเจตนารมณ์ของการแข่งขันที่เป็นธรรมไปโดยสิ้นเชิง
ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันแยบยลจนน่ากลัวจริง ๆ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่คล้ายๆกันในแง่ของความแนบเนียน นั่นคือ voter suppression
การกีดกันผู้มีสิทธิเลือกตั้ง อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์ที่เล่นในพื้นที่สีเทาของกฎหมายเหมือนกันค่ะ
คือเขาไม่ได้ไปยืนห้ามตรงๆว่าคุณห้ามมาโหวตนะ
ไม่ทำแบบนั้นค่ะ
แต่เป็นการสร้างอุปสรรคทางอ้อมขึ้นมาเพื่อให้คนบางกลุ่มไปใช้สิทธิได้ยากขึ้น
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น อยู่ดีๆ ก็ออกกฎใหม่ว่าต้องใช้เอกสารยืนยันตัวตนแบบเฉพาะเจาะจงมาก
อื ม
ซึ่งก็รู้กันดีว่าคนจน คนสูงอายุ หรือชนกลุ่มน้อยอาจจะไม่มี หรือไม่สะดวกที่จะไปหามา
หรืออย่างการลดจำนวนหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงของฝ่ายตรงข้าม
ใช่เลยครับ ผลก็คือคนต้องไปต่อคิวกัน สี่ห้า ชั่วโมง เพื่อจะได้กาบัตรแค่ใบเดียว
หลายคนก็ท้อใจแล้วกลับบ้านไปเอง
ถูกต้องครับ
ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็ไม่ต่างจากการห้ามโบสถ์เลยนะคะ
ไม่ต่างเลย
แต่ว่ามันทำภายใต้หน้าฉากของกฎระเบียบทำให้การเอาผิดมันยากมาก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ วิธีการที่คลาสสิกมากๆ ก็ยังคงมีอยู่
อันนี้เดาได้เลยครับ
vote buying หรือการซื้อสิทธิขายเสียงนั่นเองค่ะ ข้อมูลชี้ชัดเลยว่ายังเป็นปัญหาใหญ่ในหลายภูมิภาคมาก ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แอฟริกา แล้วก็ละตินอเมริกา
เป็นวิธีอมตะจริง ๆ นะครับเรื่องนี้
รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ จากการให้เงินสดตรงๆ ก็อาจจะกลายเป็นให้สิ่งของ
ให้ทุนการศึกษา
หรือให้สัญญาว่าจะอนุมัติโครงการลงในพื้นที่ถ้าได้รับเลือก แต่แก่นของมันก็ยังเหมือนเดิม
ก็คือการใช้ผลประโยชน์มาแลกคะแนนเสียง
ใช่ค่ะ และอีกประเด็นที่ข้อมูลนี้เน้นย้ำและน่าสนใจมาก คือ state resource abuse
การใช้ทรัพยากรของรัฐโดยมิชอบ
ค่ะ
ประเด็นนี้ผมว่าสำคัญมากเลย เพราะมันเป็นเส้นแบ่งที่เบลอสุดๆ ระหว่างการทำงานของรัฐบาลกับการหาเสียง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการที่ฝ่ายรัฐบาลที่กุมอำนาจอยู่ ใช้งบประมาณแผ่นดิน ซึ่งเป็นภาษีของทุกคน
ใช้รถยนต์ของราชการ
หรือแม้กระทั่งสั่งการให้ข้าราชการไปช่วยจัดเวทีปราศัย
อ๋อ
มันทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมอย่างรุนแรง เพราะฝ่ายค้านไม่มีทางเข้าถึงทรัพยากรแบบนี้ได้เลย
มันเหมือนนักมวยฝ่ายหนึ่งได้กินอิ่มนอนหลับมีทุกอย่าง
แต่อีกฝ่ายอดอยากแล้วต้องขึ้นไปชกบนเวทีเดียวกัน
ฟังดูแล้วแล้วแต่ละวิธีเนี่ยมันมีทั้งแบบโจ่งแจ้ง แล้วก็แบบที่ซ่อนอยู่ในช่องโหว่ของกฎหมายเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยขึ้นมาเลยว่า แล้วในประเทศที่เขาจัดการกับปัญหานี้ได้ดีๆ เขามีเครื่องมือหรือกลไกอะไรมาสู้กับวิธีที่แยบยลพวกนี้บ้างครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ข้อมูลนี้แบ่งกลไกการรับมือออกเป็น สาม ระดับที่ทำงานเกื้อหนุนกันอยู่
ครับ
คนเช่นไปลงคะแนนซ้ำซ้อน
ปลอมแปลงเอกสาร
พวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ แต่เป็นคดีอาญาร้ายแรงที่เขาเรียกว่าเฟโลนี
โทษนี่หนักมากเลยใช่ไหมครับ
หนักมากค่ะ มีทั้งจำคุกหลายปีและปรับเงินมหาศาล แถมยังเสียสิทธิพลเมืองหลายอย่างไปเลย
โห คือลงโทษหนักเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเลย
ถูกต้องค่ะ
หรือถ้าขยับไปดูที่เกาหลีใต้ ที่นี่ก็จริงจังมาก เราคงพอจำประวัติศาสตร์การเมืองของเขาได้
ที่มีการประท้วงใหญ่
แล้วก็มีการกวาดล้างนักการเมืองที่ทุจริตอย่างรุนแรง
นั่นทำให้สถาบันตุลาการของเขาทั้งศาลรัฐธรรมนูญและศาลฎีกาเข้มแข็งมาก
คือใครก็ตามที่ถูกตัดสินว่าทุจริตเลือกตั้ง ไม่ว่าจะรูปแบบไหน
มักจะโดนตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต
แล้วก็ต้องติดคุกจริง
แทบไม่มีข้อยกเว้นเลยค่ะ การลงโทษที่รุนแรงและบังคับใช้จริงจังแบบไม่มีสองมาตรฐานเนี่ยมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมการไม่ยอมรับการโกงขึ้นมาในสังคมได้
อืม
คือมันส่งสัญญาณชัดเจนว่าเรื่องนี้สังคมรับไม่ได้และผลที่ตามมามันไม่คุ้มค่ากันเลย
นักการเมืองก็จะกลัวที่จะทำผิด
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ากฎหมายมีช่องโหว่หรือกระบวนการในศาลมันล่าช้าล่ะครับ จะมีอะไรรองรับอีกไหม
มีค่ะ และนี่คือระดับที่ สอง นั่นคือระดับองค์กรอิสระ
โดยเฉพาะคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากในหลายประเทศในยุโรปที่ระบบของเขาแข็งแรงคือ คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ได้มาจากการแต่งตั้งของฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลเลยนะคะ
อ้าว แล้วมาจากไหนครับ
อาจจะมาจากฝ่ายตุลาการ ผู้พิพากษา หรือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่เป็นกลางจริง ๆ ที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือตัดปัญหาเรื่องที่คนชอบพูดกันว่ากกตเป็นเครื่องมือของรัฐบาลไปได้เลย
ถูกต้องค่ะ
เพราะคนแต่งตั้งไม่ได้มาจากฝ่ายการเมืองโดยตรง
ทบใคร นี่คือสิ่งที่สร้างความไว้วางใจหรือ trust ในระบบขึ้นมา
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการเลือกตั้ง
ที่สุดเลยค่ะ ถ้าคนส่วนใหญ่รู้สึกว่ากรรมการเป็นกลางและเชื่อถือได้ ต่อให้พรรคที่ตัวเองเชียร์แพ้ เขาก็จะยอมรับผล
แต่ถ้าความไว้วางใจนี้ไม่มี
ทุกอย่างก็จะตามมาด้วยความขัดแย้งไม่รู้จบค่ะ
แล้วถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดล่ะครับ คือทั้งศาลทั้งองค์กรอิสระ ถูกแทรกแซงหรือไม่ทำงานอย่างที่ควรจะเป็น มันจะยังมีทางออกอีกไหม
มันก็จะมาถึงระดับที่ สาม ค่ะ ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้าย และอาจจะทรงพลังที่สุด
นั่นก็คือ
ระดับสังคมหรือ social sanction พลังของประชาชนนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ข้อมูลนี้ชี้ชัดเจนว่าถ้ากลไกของรัฐล้มเหลวในการสร้างความยุติธรรม ประชาชนก็คือผู้ที่ต้องลุกขึ้นมาทวงคืนความถูกต้องด้วยตัวเอง
เราจะเห็นภาพของการประท้วงใหญ่
Mass protest อย่างที่ในข้อมูลเรียกว่า การปฏิวัติสีหรือ Color Revolutions
ที่เคยเกิดขึ้นในจอร์เจียหรือยูเครนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการเคลื่อนไหวของประชาชนจำนวนมหาศาล ที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่พวกเขาเชื่อว่าไม่โปร่งใส
แล้วก็พากันออกมาแสดงพลังกดดันบนท้องถนน
ต่อเนื่องเป็นวันเป็นสัปดาห์ จนสุดท้ายสามารถบีบให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่ หรือบางครั้งก็ถึงขั้นเปลี่ยนรัฐบาลได้เลย
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดเลย
ว่าอำนาจสูงสุดยังคงเป็นของประชาชน และประชาชนจะไม่ยอมให้ใครมาขโมยอำนาจนั้นไป
ฟังดูเป็นขั้นเป็นตอนที่แข็งแรงมากเลยนะครับ จากกฎหมายไปองค์กรอิสระ แล้วถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็ถึงมือประชาชน
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะครับ แต่ในข้อมูลที่เรามีมันมีกรณีศึกษาจริง ๆ ที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมว่ามันน่าทึ่งมาก
เป็นเคสที่แสดงให้เห็นเลยว่าเมื่อสถาบันเหล่านี้ทำงานอย่างที่ควรจะเป็นผลลัพธ์มันเป็นอย่างไร
เคสแรกที่ออสเตรียปี สองพันสิบหก ครับ
อืม
เรื่องของเรื่องคือ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบสุดท้าย ผลออกมาคือเฉือนกันแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย
ชนะกันนิดเดียว
ชนะกันแค่ประมาณ สามหมื่น คะแนน จากคนลงคะแนนหลายล้านคน แต่แล้วก็มีคนไปร้องเรียนว่า พบความผิดปกติ
ในกระบวนการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งที่ส่งมาทางไปรษณีย์
ใช่ครับ ไม่ใช่การโกงนะครับ แต่เป็นความผิดพลาดทางขั้นตอน
แค่ความผิดพลาดทางเทคนิคเหรอคะ
ใช่ครับ เช่น เจ้าหน้าที่เปิดซองนับคะแนนก่อนเวลาที่กฎหมายกำหนดอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วเรื่องก็ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งสุดท้ายศาลมีคำสั่งที่ช็อกคนทั้งโลกมาก
คือ
ให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นโมฆะและสั่งให้จัดเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ทั้งประเทศเลยครับ
ทั้งประเทศเลยเหรอฮะ
ทั้งประเทศครับ
คือต้องย้ำตรงนี้นะคะว่าศาลไม่ได้ตัดสินว่ามีการทุจริตหรือโกงโดยเจตนาเลย
ครับ
เขาแค่บอกว่ากระบวนการมันมีช่องโหว่และไม่เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งอาจจะส่งผลต่อคะแนนได้
แค่นั้นเองเหรอครับ คือต้องไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใครโกง แต่แค่มีข้อสงสัยในกระบวนการ ศาลก็สั่งเลือกใหม่ทั้งประเทศเลย
เพราะเบื้องหลังคำตัดสินของศาลออสเตรียชี้ว่า มันไม่ใช่เรื่องของการจับผิดว่าใครโกง แต่เป็นเรื่องของการรักษาความเชื่อมั่น
ความเชื่อมั่นของประชาชน
ใช่ค่ะ ความเชื่อมั่นที่มีต่อระบบการเลือกตั้งทั้งหมด ศาลมองว่าการปล่อยให้ผลการเลือกตั้งที่มีข้อกังขาแม้เพียงเล็กน้อยดำรงอยู่ต่อไปเนี่ย มันจะกัดกร่อนและทำลายความน่าเชื่อถือของประชาธิปไตยในระยะยาว
อ๋อ
ดังนั้นการยอมเสียเงินและเวลาจัดเลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศ จึงเป็นราคาที่คุ้มค่าเพื่อรักษาหลักการที่ใหญ่กว่าเอาไว้
เข้าใจแล้วครับ แปลว่าในระบบที่เชื่อมั่นได้จริง ๆ แค่ความน่าสงสัยก็มีน้ำหนักเกือบจะเท่ากับการโกงที่พิสูจน์แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เพราะเป้าหมายสูงสุดคือการปกป้องความเชื่อมั่นของคนทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่การหาผู้ชนะในครั้งนั้น
เป็นการตัดสินใจที่มองไปถึงอนาคตของระบบประชาธิปไตยในประเทศเลยทีเดียวค่ะ
ๆ สุดยอดมากครับ มาดูอีกเคสหนึ่งที่เคนยาปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกแล้วครับ แต่คราวนี้ปัญหาเกิดจากระบบส่งต่อคะแนนแบบดิจิทัล
อืม
ฝ่ายค้านอ้างว่าระบบถูกแฮก มีความผิดปกติ และผลคะแนนที่ประกาศออกมาไม่น่าเชื่อถือ
แล้วเรื่องก็ไปถึงศาลฎีกา
ใช่ครับ และศาลก็มีคำสั่งให้ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนั้นเป็นโมฆะเช่นกันครับ
เคสของเคนยานี่มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์อย่างยิ่งเลยนะคะ
ยังไงครับ
เพราะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทวีปแอฟริกา ที่ศาลสูงสุดของประเทศ มีคำสั่งยกเลิกผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีที่กำลังอยู่ในตำแหน่ง
โอ้โห
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังไปทั่วทั้งทวีปและทั่วโลกเลยค่ะ
มันเปลี่ยนภาพจำของหลาย ๆ คนที่มีต่อการเมืองในแอฟริกาไปเลยนะ ที่เรามักจะคิดว่าเป็นการเมืองที่อำนาจอยู่เหนือทุกสิ่ง
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ มันพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ในประเทศที่อาจจะมีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง
ครับ
ความกล้าหาญของศาลที่พร้อมจะตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหารได้อย่างสมบูรณ์
ฟังมาทั้งหมดเนี้ยผมว่าเราพอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่าการโกงเลือกตั้งมันมีอยู่ทุกที่ทั่วโลกจริง
ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเลยค่ะ
ๆ แต่สิ่งที่ทำให้ประเทศที่ประชาธิปไตยเข้มแข็ง สามารถก้าวข้ามปัญหานี้ไปได้ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีคนคิดจะโกง
อืม
แต่เป็นเพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่า ระบบการตรวจสอบที่ทำงานได้จริง
เป็นประเด็นสรุปที่คมคายมากค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคล แต่เป็นเรื่องของตัวระบบ
ไม่ว่าจะเป็นศาลที่เป็นกลางและกล้าหาญที่จะตัดสินเพื่อรักษาหลักการ
ค่ะ
หรือองค์กรอิสระที่ถูกออกแบบมาให้ปลอดการแทรกแซงทางการเมืองจริง
กลไกเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้คนอย่างเชื่อมั่นในกติกา
ๆ ครับ
และดิฉันขอเสริมอีกปัจจัยหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยจากข้อมูลที่เราคุยกันมา
คืออะไรครับ
นั่นก็คือภาคประชาชนที่ตื่นตัวและไม่ยอมปล่อยให้ความผิดปกติผ่านไปเฉยๆค่ะ
อ๋อ
พลังของสังคมที่คอยจับตาดูและส่งเสียงเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้กลไกของรัฐต้องทำงานอย่างแข็งขัน
จริงด้วยครับ จะเห็นว่าทั้งเคสออสเตรียและเคนยา มันเริ่มต้นมาจากการร้องเรียนของประชาชน
ใช่ค่ะ ถ้าทุกคนคิดว่าช่างมันเถอะ หรือทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องก็คงไม่ไปถึงศาลและไม่มีคำตัดสินที่น่าทึ่งแบบนั้นออกมา
ครับ
กลไกทั้งหมดนี้ ทั้งศาล องค์กรอิสระและประชาชน ต้องทำงานสอดประสานกันเพื่อค้ำจุนระบบประชาธิปไตยเอาไว้
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ผมคิดว่ามันบอกเราว่าการต่อสู้กับการทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการไปไล่จับผิดใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันคือการสร้างระบบที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือขึ้นมา เพื่อป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้น
และสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็วและเป็นธรรมเมื่อมันเกิดขึ้น
ใช่เลยครับ
ค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อย
ครับผม
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ เน้นไปที่การเลือกตั้งระดับชาติเป็นหลัก แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า หลักการเรื่องความโปร่งใส การตรวจสอบที่เป็นอิสระ
และความเชื่อมั่นของคนในองค์กร
ใช่ค่ะ สามารถนำมาปรับใช้กับการเลือกตั้งในระดับที่เล็กลงมา ที่เราอาจจะเจอในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง
เช่น การเลือกตั้งในสหภาพแรงงาน
สภานักเรียน หรือแม้แต่การเลือกคณะกรรมการคอนโด
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อความไว้วางใจในระบบการเลือกตั้งเล็ก ๆ เหล่านั้น มันพังทลายลง
หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง EasyTech Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ